ตอนแรกเด็กๆในทีมก็ยังคิดว่าพี่จะทำได้หรอร้อยกว่าสาขาพี่ฝันไปหรือเปล่าเชื่อในสิ่งที่เราได้อบรมมาทำทุกอย่างลงกระดาษถ้าทำแล้วไม่ได้ฉีกทิ้งทำใหม่
โอ้ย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 ยัง โอ้โห
โอ้โห ยังเต็มลิ้นเต็มปากอยู่อะเกล็ด
อูมามิครับผม
อาอูมามิ คุณใส่อะไรผงชูรสวะเนี่ย
เพราะจริง เต็มเต็มไม่ใช่
เต็มเต็ม สวัสดีค่ะ นี่คือซาร่านลินโฮเลอร์ขออนุญาตตะโกนใช้เสียงดังๆนะคะ จะได้ได้ยินกันให้ทั่วฝั่งแม่น้ำไปเลยค่ะ เพราะนี่คือรายการ SME DIPROM ค่ะ มาเจอกับซาร่าครั้งแรกกับซีซั่นนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มอบตำแหน่งหน้าที่นี้ให้กับซาร่า ซาร่าจะตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ ซาร่าก็จะตั้งใจนะคะทำหน้าที่ในการพาคุณผู้ชมนะคะ รวมถึง เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศไทยนะคะ ไปเรียนรู้แรงบันดาลใจจากผู้ประกอบการนะคะ รวมถึงผู้ที่ทำธุรกิจที่กำลังโดดเด่นมาแรง และเป็นที่ประสบความสำเร็จนะคะ ได้ทั้งความรู้ความบันเทิงกันอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้ยเสียงดังมากเลยค่ะตรงนี้
โอ้ยน้องโฟกัส
<laughs> พี่ซาร่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วแก๊งแฟนฉันไม่มีใครมาเหรอคะเนี่ย
อ๋อ ตอนแรกบอกว่าจะมาถ่ายกับพี่ซาร่าเขาก็เลยไม่มีใครว่างเลย
อ่า อ๋อ โชคดีนะเนี่ยที่ยังมีน้องโฟกัสว่างอยู่หนึ่งคนนะคะ ก็ขอต้อนรับน้องโฟกัสอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญ อี พี แรกของเรานะคะ ก็คือน้องโฟกัสของเรานี่เอง เป็นยังไง วันนี้พี่ซาร่าพาน้องโฟกัสมาบรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นไหมจ๊ะ
โอ้ยได้ยินเสียงเหมือนเรือญี่ปุ่น
ใช่แล้วญี่ปุ่น เข้าเรื่องเลยดีกว่า
ค่ะ
พี่ซาร่าพาหนูมาที่ทะเลบางขุนเทียนแบบนี้ปกติเราจะนึกถึงทะเล
อาหารทะเล
อาหารทะเลใช่ไหม แต่พี่จะให้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับคนที่มาบางขุนเทียนให้นึกถึงเลอมงราเมง
ค่ะ
เป็นราเมงนะคะ ต้นตำรับเกิดจากที่นี่บางขุนเทียนนะคะ น้ำซุปเข้มข้น
อืม
อร่อยล้นชาม ซึ่งตอนนี้เขาขยายแฟรนไชส์ไปหลายสาขามาก และแน่นอนเราจะพาไปถึงโรงงานของเขาเลย
อ๋อหนูชอบกินราเมนมากนะ
เหรอ
จริงๆชอบกินมากแล้วก็แบบว่าชอบน้ำซุปข้นๆเส้นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไปกินเลยได้ไหมคะตอนนี้เหมือนแบบ มันได้กลิ่นละ
เฮ้ย ได้กิน
กลิ่นกลิ่นน้ำซุป
ได้ เธอเป็นใครกันน่ะ
ได้กลิ่นไหม
เธอ
ได้กลิ่นไหมน้ำซุปอะน้ำซุปราเมนได้กลิ่นไหม
เธอได้กินราเมนนะ
ราเมง ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะตามไป
เออ เธอเดินไปก่อน
อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ตามกลิ่นมาเลยสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
ถามเลยพี่มงใช่ไหมคะ
มงครับ
นี่เจ้าของธุรกิจเลอมงราเมงค่ะ และนี่ก็คือมีเมนูอะไรบ้างคะอืม
ก็คือซุปกระดูกหมู โชยุ แล้วก็ต้มยำครับ
อือ จุดเด่นของเมนูพี่คืออะไรคะ
เด็กชอบชอบที่สุด number one คือซุปกระดูกหมู
อื
อ่า
อืม
ม
เด็กๆนี่พอได้ตัวนี้ไปนี่ต้องมาซ้ำทุกคนเลย
ค่ะ ก็คือจะมีทั้งตัวซุปแล้วก็ตัวเส้นด้วยใช่ไหมคะ
เส้นอ่าด้วยเส้นเนี่ยครับเราเป็นโรงงานทำเส้นเอง
ทำเส้นเองจุดเด่นเลยตรงนี้
ทำเส้นเองเลยครับ จุดเด่นเลยครับ
ขออนุญาตชิมได้ไหมคะเดี๋ยวมันจะเย็นนะ
ชิมเลยครับเดี๋ยวมันจะเย็นใช่ครับ
มันจะเย็นจะไม่อร่อยของซาร่าเป็นซุปโชยุนั่นเองนะคะซุปโชยุก็จะเป็นแบบเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคุณผู้ชม
โชยุครับ สีดำๆนะ
ของโฟกัสเป็นอะไรคะ
ของโฟกัสเป็นซุปกระดูกหมู
อันนี้เป็นซุปกระดูกหมูอันนี้เป็นซุปที่ขายดีที่สุดเลยไหมคะ
ขายดีที่สุดเลยครับสำหรับเด็กเลยครับ เด็กนี่ชอบตัวนี้
อืม
อ๋อ
มาก
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็
นัว
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กิน
ชอบ
ผู้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ครับ
ได้ไหมคะ อ่าฮะ
ขอชิมแล้วนะคะเพราะท้อง
ชิมเลยครับชิมเลยครับ
ก็ชิมชิมป่ะไป
ร้องมากเลยตอนนี้ชิมน้ำซุปก่อนละกันเนาะ
อ๋อ อร่อยมาก
หืม
นัวไหมครับนัว
เป็นยังไงคะ
นัวมันมีความมันมีความเค็มมีความแบบ มันกลมกล่อม
ขอให้ดูตัวเส้นนี้นิดนึงครับกล้องซูมได้ใกล้ขนาดไหนอยากให้ดูนี่ความยืดหยุ่นของเขาได้แค่นั้นเองเหรอกล้องตัวไหนใกล้
เออ
กล้องนี้ใกล้ฮะนี่นี่แล้วมันดึงมันดึงความยืดหยุ่นจากน้ำเข้ามาด้วยความเด้งของเขาเป็นไง เฮ้ยขออนุญาตนะคะ
โอ้ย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 ยัง
บอกเลยนะคะว่าใครหิวข้าวอยู่ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะอร่อยมากๆจริงๆตัวเส้นมันยืดหยุ่นมันเคี้ยวเข้าไปแล้วแบบ
อืม
texture มันเต็มปากแล้วพอมันได้กินกับน้ำซุปอร่อยๆแบบนี้มันอร่อยอย่างลงตัวมากๆเลยนะน้ำซุปนะคะ
โอ้โห
โอ้โห รสชาตินี่บอกว่ากระแทกลิ้นไก่
โอเค
นี่คือมันยังเต็มลิ้นเต็มปากอยู่อะเหมือนแบบ
อ๋อ
เกล็ด
อูมามิครับอูมามิ
อาอูมามิคุณใส่อะไรผงชูรสวะเนี่ย
เพราะจริง เต็มเต็มไม่ใช่
เต็มเต็ม เอาไหนโฟกัส
<laughs> ต้องซูด
ต้องซูด
อือหื
โอ้โห
อใช่เลย
อืม
อร่อยไหม
คือจะบอกว่าจริงๆกินราเมงมาหลายที่มากๆแล้วจะบอกว่าที่เนี่ยเส้นนุ่มจริงๆมันนุ่มเหมือนนุ่มสู้ฟันด้วย
อื
อืม
นุ่มสู้ฟัน
ม
จริง
นี่ชิมต้มยำเหรอ
อันนี้มาชิมต้มยำค่ะเดี๋ยวจะลองชิมเส้นพร้อมน้ำซุปดูนะคะ
อ้าว อื มนี่ชิมแบบไทย
อ่า
อ
ต้องทำเสียง
ืม
อืมคือใครที่แบบว่าอยากกินเส้นราเมงแต่ว่ายังอยากมีความเป็นไทยๆอยู่
อืม
ก็คือสั่งต้มยำได้เลย
แล้วก็นอกจากเมนูราเมงนี้มีอะไรคะ
ก็จะมีเกี๊ยวซ่าก็คือตอนแรกที่เราทำเราอยากให้เมนูน้อยๆเพราะตอนที่ทำจริงๆคือเราอยากให้คนทำคนเดียวและทำได้ทั้งหมดและขายได้เร็วๆอะไรเงี้ย
อืม ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้มีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ
โอ
อื้
ร้อยยี่สิบเก้าสาขา
มอยากมีร้อยสามสิบนะคะเดี๋ยวเปิดเอง
ยินดีเลยครับ
นี่ได้
ขอถามอีกอย่างได้ไหมคะอันนี้หมูชาชูของพี่นี่คือทำเองหรือเปล่าคะ
จ้ะ ทำเองครับ
ทำเองเลยเหรอคะขอชิมหน่อย
ทำเองเลยครับ
เฮ้ยเธอยังไม่ชิมหมู
จ้ะ
อื
อืม หอมและนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับว่าทำยังไงนะ
อืม เหรอคะ
เดี๋ยวพาเข้าไปดูครัวกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ก่อนที่จะไปดูในโรงงานมา ถามถึงความเป็นมาก่อนว่า เลอมงราเมงนี้มาได้ยังไงคะ
จริงๆเลอมงเกิดในช่วงโควิดเลยครับอ่า
อืม
ซึ่งซึ่งเอาจริงๆนะแต่เดิมผมเป็นทำโรงงานเส้น
ค่ะ
สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นอากง
อืม
จริงๆเก้าสิบปีละส่งให้กับพวกอ่าร้านสุกี้ชื่อดัง
อืม
ร้านภัตตาคารที่พวก เยาวราชอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
ค่ะ
โอ อี เอ็ม ให้เขาเราก็ไม่ได้ออกหน้าออกตาเลยเลยแล้วมารุ่นตัวเองก็เลยทำร้านหมี่โอเคเพราะเรามีความฝันวัยเด็กว่าแบบเนี่ยเราอยากกินราเมงนะตอนเด็กๆนี่ชอบกินราเมงมาก
อืม อืม
แต่ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะไม่มีตังค์มันก็คือเป็น pain point ของตัวเองเราก็เลยลองคิดสูตรเส้นราเมงเลยอ่าพอทำราเมงปุ๊บเฮ้ยซอสเราก็ เราผมจบ food
ค่ะอ่า
มาเราก็เลยแบบพัฒนาตัวซอสได้อะไรเงี้ยครับ
จบฟู้ดไซ น์
food science แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยอะไรเงี้ยครับอ่าก็เลยลองทำเป็นร้านหมี่โอเค อ่าตอนนั้นมีห้าสาขาก่อนโควิดแล้วพอวิกฤตโควิด
อืม
ทุกอย่างพังหมดเลยก็คือจากห้าสาขาเราเราขยายด้วยตัวเองก็เหลือสาขาเดียวแล้วแล้วไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเรานานขนาดไหน
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องอ่ะคิดดีๆละเราก็เลยเอาดึงตัวหนึ่งขึ้นมา
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอออันนี้ก็ตอบ passion ตัวเองตอบ pain point ตัวเองวัยเด็กด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลย
อืม
เอาเลอมงออกมาทำ
จนถึงวันนี้นะครับจากแค่หนึ่งสาขาตอนนี้เป็น
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าสาขานะเป็นความภาคภูมิใจมากๆก็ตอนนี้ก็ประมาณกี่ปีแล้วคะพี่
ครับนะครับแล้วก็ ประมาณสามปีครับ
สามปีแล้วเลอมงราเมงนี่เกิดช่วงโควิดพอดีแล้วแน่นอนมันก็มี
โควิดเลยครับ
ความลำบากใจในช่วงนั้นยากลำบากขนาดไหนแล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำต่อคะ
หรือว่าก่อนที่จะทำออกมาเป็นร้านเนี่ยแต่ก่อนผมอยู่แต่ โรงงานเลยไม่เจอผู้เจอคนไม่เจอใครเลย
อืม ค่ะ
แต่สักวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเออมันมันมีวิกฤตของมันแหละในโรงงานแต่เราไม่มีคนปรึกษาเลย
อืม
ผมก็เลย ถามเพื่อนถามคนรู้จักว่ามีที่ไหนที่แบบเขาเขาช่วยเราได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยไป search แล้วพี่เขาแนะนำมาว่าเนี่ยต้องไปที่ DIPROM กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
อ
อพอทักืไปปุ๊บเนี่ยโอเคมาเข้าโครงการคปอก่อนเลยชื่อโครงการคือโครงการพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมครับพอไปเรียนปุ๊บเอ้ยเราทำงานไปด้วย
ม ค่ะ
เรามา match กับตัวที่เขาสอนอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น
อืม อืม
แล้วตอนที่เจอวิกฤตเราก็แบบดึงความรู้ที่แบบเออถ้าเราเจอแบบนี้แต่ก่อนเราไม่รู้จักว่าไอ้ความเสี่ยงคืออะไรตอนแรกเด็กๆในทีมก็ยังคิดว่าพี่จะทำได้หรอร้อยกว่าสาขาพี่ฝันไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเราก็แบบ
อืม อืม
เชื่อเชื่อในสิ่งที่เราได้อบรมมา
และแน่นอนตอนนี้เรามาถึงโรงงานแบบนี้แล้วได้มาชิมราเมนอร่อยๆแล้วเราก็อยากรู้แล้วแหละว่าวิธีการทำจะเป็นยังไงใช่ไหมโฟกัส
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมโรงงานกันค่ะสำหรับใครที่อยากประกอบธุรกิจแบบนี้นะคะห้ามพลาดค่ะ สวยมากแม่
โอ้
อันนี้คือหมูชาชูที่ย่างแล้ว
สวยมาก
คะ
กระบวนการทำหมูคือจริงๆเราจะได้หน้าหมูมาก่อนเราอาจจะสั่งเขาไว้แปดคูณสิบนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือมามัดให้มันเป็นกลมๆแบบนี้
อื
นะครับ
ม
พอเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องเอาไปหมัก หมักเพื่อให้แบบส่วนผสมซอสอะไรเออยี่สิบกว่าชนิดซึมเข้าไปจากนั้นคือเราหมักไว้หนึ่งคืนแล้วเราก็เอามาย่างเนี่ยพอมาย่างให้กลิ่นมันหอม อ่าพอหอมเสร็จแล้วยังต้องเอาไปต้มอีก ต้มเพื่อให้ทุกอย่างซึมเข้าไปอีกรสชาติมันจะได้ถึงข้างในทั้งหมดจากนั้นเราก็เอาไปแช่แข็งแล้วก็พอแช่แข็งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปห้องสไลด์กันไปสไลด์ให้มันเป็นแผ่นเพื่อเอาไปเสิร์ฟให้กับแฟรนไชส์ซี
โอ้
กว่าจะได้หมูชาชูแผ่นหนึ่งเราต้องใช้เวลาประมาณสามวัน
โอ้โหรักษามาตรฐานดีมากถือได้ว่าเป็นอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญของราเมงเลยก็ได้นอกจากเส้นแล้วอ่ะตัวหมูชาชูก็เป็นจุดเด่น
ใช่ เส้นแล้ว ถูกครับเพราะว่าเส้นเราได้โรงงานที่ทำเองที่มาตรฐานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหมูก็คือตัวเด่นอีกหนึ่งตัว
ชูโรง ค่ะ
ที่ก็ควรจะได้มาตรฐานเช่นกัน
อ่าฮะ
ที่ควรมีคุณภาพและนุ่มเหมือนที่เราอยากจะให้ทุกคนได้กินเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เอ้ย
เก่งอ่ะ
เก่งไหมคะ
เก่งจัง
เก่งมาก
อืมทำงานที่นี่เลยไหม
เฮ้ย
เก่งขนาดเนี้ย
เก่งขนาดนี้ต้องทำงานที่นี่
ใช่ อันนี้คือเป็นในส่วนครัวกลางอีกแล้วที่หลังจากที่เราอบหมูเสร็จ
เฮ้ยนี่เราได้ออกมา
ใช
ถึง่ขั้นตอนในการหั่นแพ็คแบบนี้ใช่ไหมแพ็คหนึ่งมีกี่ชิ้นคะ
ใช่ครับ ห้าสิบชิ้นครับ
ก็คือเป็นสำเร็จสามารถแต่งใส่จานได้เลยนะคะนี่
ใช่ เนี่ยพอสไลด์เสร็จเราก็จะมาแพ็คใส่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะเติมน้ำซุปไปนิดนึงเห็นไหมครับมันจะมีน้ำซุปหน่อยๆเพื่อให้มันยังนุ่มอยู่
อื ม เพื่อให้มันเข้าเนื้ออย่างเงี้ยนะคะ นี่
ก็คือเสร็จเสร็จจากนี้เสร็จเราก็เอา
มือมัน
ค่ะ
ไปแช่แข็ง
อ่
อ่า
แล้วเราก็เตรียมแพ็คส่งลูกค้าได้อันนี้
า
อยู่ได้
ก็คือจบ
แช่แข็งนี้อยู่ได้นาน
แช่แข็งก็อยู่ได้ประมาณจริงๆปีหนึ่งได้สบายอยู่แล้วแต่ว่าทุกวันนี้คือ
โอ้
มันหมดวันต่อวัน
เราขายไม่ทัน ใช่เราเรานี่ต้องทำทุกวันเพราะว่าหน้าหมูมาบางวันมันมันได้น้อยได้เยอะเราก็เลยต้องทำทุกวันแล้วหมด
อืม หมด
หมดหมดเร็วมาก
หมดเร็วมากให้พี่มงเล่าให้ฟังหน่อยครับสำหรับที่นี่นะครับครัวกลางที่นี่มีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
หลักการเราคือต้องการคุมมาตรฐานคุมคุณภาพไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดของที่ต้องต้องต้องผ่านจากที่นี่
ค่ะ
อย่างเนื้อหมูที่เมื่อกี้เล่าไปเราพยายามคุมทุกอย่าง ว่าให้หน้าตามันเดียวกันรูปแบบเดียวกันมาตรฐานเดียวกันนะครับแล้วก็เส้นเราก็คุมจากโรงงานที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วที่เราทำอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ อื ม
แล้วก็เรื่องซอสอื่นๆคือ
ค่ะ
เราก็ต้องมีที่เก็บเป็นแบบเดียวกันแล้วก็มีห้องแช่แข็ง
อือฮึ ค่ะ
เราจะคุมทุกอย่างที่ได้มาตรฐานที่สุด
อือฮึ
อายุการเก็บที่ดีที่สุดแล้วก็กระจายจากที่นี่ทุกเช้า
ค่ะ อืมซึ่งก็ถือได้ว่าทุกสาขาที่ได้ไปนั้นมาตรฐานเดียวกันอืมนะครับ
ครับผม
อิราชัยมาเซ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะที่เดินเข้ามาที่เลอมงราเม
เย
งและตอนนี้นะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะเป็นแฟรนไชส์นะคะสามารถนำไปทำธุรกิจกับคุณได้เลยนะคะ
้ อันนี้เดี๋ยวจะมาสอนลวกเส้นนะครับ
ลวก
อ่
จริงๆก็เราก็เต
เส้น
า
รียมเส้นไว้ให้แล้วนะครับแล้ว
อ๋อคือเราก็หยิบเส้นมา
แล้วก็หยิบเส้นมาแล้วก็เคาะแป้งออกใส่ไว้ใน
ขอแป้งออก
อันนี้นะครับอ่าล้างแป้ง
ล้างแป้ง ต้มเลย
แล้วเขากำลังต้มเส้นนะครับใช้เวลาต้มกี่นาทีคะ
นี่ครับเข้าไปเลยครับ กดนี่ครับสองนาทีครึ่ง
ไม่มีใครคุยเลย
สองนาทีครึ่ง
อ๋อสองนาทีครึ่ง
อ่ะอันนี้ซุปกระดูกหมูนะจ๊ะตักหนึ่งกระบวยเต็มเลยครับ
นะคะตักเลย
ได้กระบวย
อีกอันนึงเป็นโชยุ
โชยุครับก็ตักน้ำ
แล้วเราก็ อันนี้มันเป็นเหมือนหัวน้ำซุปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หัวเชื้อเลยครับเพราะว่าเราต้องการให้
หัวเชื้อ
ใครๆก็ทำได้เนี่ย
อ๋อ
โฟกัสไม่เคยทำ
ก็ทำได้เลย
ก็สามารถทำได้เลย อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ
ขอเชิญเลยจ้า ผลงานของน้องโฟกัส เทรนเรียบร้อยนะคะกับเลอมงราเมงสองเมนูภายในเวลาแค่ห้านาทีเอง
ง่ายมากไหมครับ
ง่ายมาก
ง่ายมาก
นี่คือแบบว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำราเมงมาก่อนนี่คือทำปุ๊บแบบได้ปั๊บและเร็วด้วยนะคะ
ใครบีบแต่คะ เขาเขาถ่ายอะไร
เขาสนใจจะซื้อค่ะ
อ๋อแป๊บนึงนะคะถ่ายรายการอยู่ค่ะ
<laughs>
สำหรับคนที่สนใจอยากซื้อแฟรนไชส์มีกี่รูปแบบคะ
อ่าถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเลยเซตนี้คือ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมาะสำหรับวางที่พื้นที่จำกัดได้ทั้งอุปกรณ์ได้ทั้งวัตถุดิบพร้อมขายสองร้อยชามก็จะมีเส้น
ค่ะ
หมูซุปทุกตัวแล้วก็นารูโตะ
อือฮึ
อ่าส่วนผักอาจจะไปซื้อตลาดข้างบ้านเอา
อืม อืมนี่คือเป็นเซตเมนูแบบนี้
เมนูแบบนี้เลยขายชามละห้าสิบเก้าบาทนะครับ
ชามละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ราคาเข้าถึงทุกคนได้
อืม เข้าถึงได้
นอกเหนือจากเป็นรูปแบบนี้มีแบบอื่นอีกไหมคะ
จริงๆตอนนี้ก็มี food truck ตรงนี้นะครับ
ฟู้ดทรัค
โอ
อ่าแต่ food truck นี่เอาเน้นสำหรับคนที่จะไปออกงานเป็น
้
ค่ะ
หลักอะไรเงี้ยหรือว่าจะไปออกงานจัดเลี้ยงเป็นหลักหรือว่าไม่ไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเองอยากจะขับไปขายตามจุดต่างๆอ่าแต่ว่าอันนี้ลงทุนสูงหน่อยอ่าถ้ารวมรถเบ็ดเสร็จก็ประมาณ
อื ม ค่ะ อ่า ค่ะ
เจ็ดแสน ครับ
โอ้
อืม
สวยๆสวยๆได้รถขับกลับด้วยนะครับ
แต่รถได้รถเลย
ถามพี่มงอีกนิดนึงค่ะว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเขามีโครงการอะไรบ้างคะ
จริงๆผมก็เข้ากับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเยอะมากคือมีโครงการ Genius Academy ที่เคยเข้าก็คือสอนเกี่ยวกับเรื่องการมองกลุ่มลูกค้าการทำ
อืม
Business Model Canvas
อืม อืม
การมองว่าลูกค้าจะตอบสนองลูกค้าอย่างนี้เราต้องทำอะไรให้เขาบ้างอย่างเช่นเลอมง
อืม ค่ะ
กลุ่มลูกค้าเราคือเด็กตอบสนองลูกค้าด้วยอันนั้นด้วยราคาเท่าไหร่เด็กที่ support ได้ก็คือ
อืมเข้าถึงได้
ห้าสิบกว่าบาทแล้วก็จะมีโครงการพวก Thai Next
ค่ะ
อันนี้คือ support สำหรับ เอส เอ็ม อี ที่อยากจะไปต่างประเทศ
ค่ะ
อ่าก็คือมีบูธไปให้ออกที่สิงคโปร์เอ่ยงาน
อืม
เอฟ เอช เอ ไปออกงานที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยครับบูธฟรี
อืม โหดีมากๆเลย
ดีมากๆเลย
เหมือนได้ต่อยอด
ต่อยอดได้เลย
และเปิดกว้างช่องทางการขายให้กับเราด้วยนะคะ
เปิดกว้าง ใช่ครับ
แล้วอยากรู้เหมือนกันค่ะว่ามูลค่าการเติบโตของธุรกิจเนี่ยที่ระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ของเลอเมืองก็เลยต้องบอกว่าเราเริ่มจากศูนย์เลยเพราะเรายังไม่เคยมีร้านเป็นของตัวเองด้วยวิกฤตเราจะต้องทำไงให้อยู่รอดได้แล้วมันเติบโตได้ในปีแรกเนี่ยเราก็ได้ประมาณแบบยอดขายสามสิบสาขาอะไรอย่างเงี้ยครับปีแรกที่ได้สามสิบสาขาก็ยอดประมาณ
ค่ะ
ห้าหก ล้านแต่พอปีที่สองได้เป็นร้อยอย่างเงี้ยครับมันก็ประมาณยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือปีนี้ก็อาจจะ เบิ้ลเข้าไปอะไรเงี้ย
เพิ่มขึ้นไป
นอกจากเลอมงราเมงที่มีการทำธุรกิจที่น่าสนใจแล้ว วันนี้เรายังมีอีกหนึ่งธุรกิจอาหารที่อร่อยและโดดเด่นไม่แพ้กัน จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันครับ
ประภัสจันเทศหมูกรอบสยามสวัสดีครับ ความพิเศษของหมูกรอบสยามมันน่าจะเป็นความกรอบฟู คนเห็นมันก็ตื่นตาตื่นใจ ปกติเราจะเห็นหนังเรียบๆด้านๆ แต่นี่มันจะฟูมาก เรื่องของมันน้อยเนี่ยคัดสรรวัตถุดิบ พอมันน้อยเนี่ยมันจะต้องเป็นเกรดพรีเมียมแล้ว จะมีชั้นไขมันอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเนื้อ หกสิบ เวลาเอามาทำหมูกรอบทำอะไรเนี่ย texture ก็จะต่างกับหมูกรอบที่อื่น ประมาณคุณกินแคบหมูแล้วได้เนื้อหมูนุ่มๆกลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้ามักจะถามว่าซื้อกลับบ้านยังกรอบไหมแย่ๆลูกค้าเนาะบอกว่าถ้าบ้านอยู่ไม่เกินสระบุรีอ่ะยังได้อยู่นะ สาขาที่ออกงานอีเวนต์เนี่ยพี่จะมีอยู่สามสาขา แล้วหน้าร้านตอนนี้ที่โลตัสนอตที่เนี้ยที่เดียวมันจะต้องเป็นอาหารน่ะคนสามารถกินได้ทุกวันประมาณสักยี่สิบเมนูจะเน้นเป็นหมูกรอบเป็นหลักเมนูยอดฮิตก็เป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือ จุดเริ่มต้นของหมูกรอบสยามเนี่ยนะจริงๆแล้วมันก็มาแบบฟุกฟุกงงงๆแรกๆก็เหมือนไม่ได้ตั้งใจเริ่มต้นเนี่ยคือพี่อยากจะเกษียณอยากจะพักจากงานการเมนที่พี่ทำอยู่ลูกๆโตกันนะเราก็อยากจะพักก็หันมาทำกับข้าวหันมาทำนู่นนี่นั่นให้ลูกกินที่บ้านหมูกรอบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบพี่ทำไม่เป็นหรอกแล้วพี่ก็ไม่ได้ชอบกินพี่ก็เลยลองซื้อหมูกรอบมาทำในสิ่งที่พี่อยากจะทำอยากจะเป็นอยากจะกินภาพหมูกรอบของเรามันจะต้องเป็นแบบกรอบฟูเนื้อนุ่มมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรื่องเลยอ่ะพอทำไปทำมามันยิ่งแย่มันก็เลยเกิดความท้าทายในตัวเองแล้วว่ามันจะต้องทำให้ได้อย่างที่เราคิดดิมันเริ่มจริงจังมันเริ่มอินมันไม่ได้สักทีทิ้งแล้วทิ้งอีกมันไม่ได้อย่างที่เราคิดอ่ะเราจะต้องทำให้ได้เราจะต้องสร้างหมูกรอบขึ้นมาให้ได้พี่ทำอยู่ประมาณเกือบเกือบปีแล้วพี่ก็มีโอกาสได้ไปขายที่ตลาดสัมมกรตลาดสัมมกรเป็นตลาดเสาร์อาทิตย์ตลาดเช้าไม่ได้นอนเลยนะทั้งคืนคืนวันศุกร์มันมีความเครียดมันเป็นสิ่งใหม่วันแรกของสัมมกรนี่เป็นเรื่องที่ที่ตื่นตาตื่นใจมากโดยที่เราไม่ได้คิดเลยว่าว่ามันจะขายได้เพราะเราไปแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่เคยขายของไม่เคยอะไรแต่พอไปขายวันแรกนี่เชื่อไหมวันแรกอ่ะตั้งแต่เช้าอ่ะหกโมงเช้าถึงเที่ยงอ่ะพี่กำเงินกลับมาบ้านหมื่นสี่เงินสดๆวันนั้นเป็นวันเดียวที่ทำให้พี่คิดว่าหมูกรอบสยามมันไปได้ มารู้จักคำว่า branding เนี่ยเพราะเข้ามาในโครงการ เอ็น อี ซี ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม DIPROM ของเรานี่แหละเป็นโครงการแรกได้ทำความรู้จักกับคำว่าแบรนด์การสร้างแบรนด์คืออะไร branding คืออะไร Business Canvas คืออะไรเป็นโครงการที่ทำให้พี่ยืนอยู่ได้แบบไม่อายใครอ่ะถึงแม้ร้านเราจะเล็กๆเนาะหลังจากที่พี่ได้ร่วมร่วมโครงการ เอ็น อี ซี ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมคือ DIPROM เราเนี่ยนะพี่ก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกหลายโครงการที่พี่ได้เข้าไปร่วมแต่โครงการหนึ่งที่ทำให้ปลุกไฟในตัวพี่ขึ้นมาเนี่ยนะคือโครงการไทเฟกไทเฟกเนี่ยนะมันเป็นงานใหญ่ของคนทำร้านอาหารจริงๆนะซึ่งเราไม่คิดหรอกว่าร้านอาหารเล็กๆเราอ่ะจะได้ยืนอยู่ในบนเวทีระดับนานาชาติกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ย DIPROM เนี่ยดึงไฟในตัวพี่ออกมาให้พี่สามารถผลิตอาหารที่เป็นนวัตกรรมทำหมูพร้อมกรอบหมูพร้อมกรอบคือหมูที่ยังไม่กรอบแต่จะเอาไปทำอีกขั้นตอนเดียวอีกแค่ pre-cook อีกทีเดียวมันก็จะกรอบเหมือนกับคุณกินหน้าร้านเอาหมูพร้อมกรอบไปใส่หม้ออบแล้วจบเลยมีร้านอาหารที่เข้ามาสนใจสนใจเยอะนะเพราะว่ามันช่วยลดขั้นตอนในการทำหมูกรอบจากที่ไปไทเฟกมานะก็จะมีออเดอร์โรงแรมที่กัมพูชาเขาติดต่อเข้ามาแล้วก็ส่งไปแล้วด้วยนะแล้วตอนนี้ที่กำลังทำกันอยู่ก็คือจะเอาหมูพร้อมกรอบเนี่ยส่งเกาหลีแต่ว่าขั้นตอนในการส่งเนื้อสัตว์มันก็ค่อนข้างยุ่งยากเนาะมีโครงการของของของ DIPROM ด้วยนะที่ทำตัวนี้เขาจะสอนหมดเลยนะขั้นตอนในการส่งออกอาหารพี่ยืนอยู่ได้อย่างเข้มแข็งมั่นใจในเวทีร้านอาหารเนี่ยเพราะว่า DIPROM นะเป็นตัวผลักดันให้พี่มั่นใจในการเดิน อนาคตของกลุ่มหมูกรอบสยามเนี่ยที่คิดเอาไว้ในตอนนี้และกำลังจะทำต่อก็คือกุ้ยริมทางมันจะเป็นร้านอาหารง่ายๆที่เข้าถึงชุมชนสี่สิบบาทหกสิบบาทแปดสิบบาทกินได้ทุกวันเจอกันได้ทุกเย็นมานั่งคุยกันแบบเพื่อนไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก Key Success ก็คือคุณอย่าไปคิดว่าสิ่งที่คุณทำเป็นธุรกิจคุณดึงเอาไฟในตัวออกมา passion น่ะมันเป็นตัวไม่ได้สร้างกำไรแต่คุณจะต้องมี passion และมีการวางแผนทางธุรกิจคนรุ่นใหม่ที่จะเริ่มเข้ามาทำเนี่ยนะ passion อย่างเดียวมันช่วยอะไรไม่ได้การวางแผนและการเรียนรู้อ่ะมันสามารถช่วยทำให้ธุรกิจของคุณไปได้มันจำเป็นจริงๆ
เลอมงราเมงนะคะ คุยกันถึงเรื่องของ Key Success ของธุรกิจนี้ดีกว่าค่ะ ว่าพี่มงเนี่ยมี Key Success ยังไงบ้าง
ถ้าเลอมงราเมงจริงๆต้องโฟกัสเลยครับ
อ้าว ยังไงคะเนี่ย
ใช้คำว่าโฟกัสเลยครับ
อ่า
อ่าเพราะเราเราตอนนั้นเราเจ็บมาเยอะจริงๆ
อ่า
อ่าเราต้องปิดหมดโรงงานก็ขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนเราไม่โฟกัส
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ลงรายละเอียดเราไม่ลงลึกเลยแต่พอเป็นเลอมงปุ๊บโฟกัสทุกจุด
อืม อ๋อ
เพราะเราไม่มีตังค์จ่ายแล้ว
อ
ถูกไหมครับเราโฟกัสยันลึกที่สุดว่า
ื ม
เสี่ยงสุดๆเป็นยังไง
เหมือนหลังชนฝาแล้วอะใช่ไหมเข้ามุม
อ่า ขายแย่ที่สุดเป็นยังไง เราก็ทำทุกแผนเลยครับ แผนการตลาด แผนการขาย แผนการเงินคือสำคัญที่สุด
อืม
และแผนของคนด้วย ลงทุกรายละเอียด ก่อนที่จะทำสามเดือนนี้ผมง่วนกับทำทุกอย่างลงกระดาษทำให้หมด
ค่ะ เขียนออกมา
ถ้าทำแล้วไม่ได้ฉีกทิ้งทำใหม่ อ่าก็คือทำไปเรื่อยๆ
อืม
จนรู้สึกว่าเขาเรียก feasibility
อืม
สุดท้ายคือมันเป็นบวก
ค่ะ
อ่าคือทำทุกอย่างตามแผนแล้วขายแย่ที่สุดเรายังเป็นบวกแล้วก็แฟรนไชส์ซีเราอยู่ได้นะครับ
อืม อืม
ก็คืออยากให้ทุกคนเวลาถ้าเจอปัญหาจริงๆ ลงไปลึกกับมันให้อยู่กับมันให้นานที่สุดแล้วเราจะผิดพลาดน้อยสุดครับ
พี่มงคะพี่มงรู้สึกยังไงบ้างกับตอนนี้ที่เออเรามีราเมงเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยกินทั่วประเทศเลยธุรกิจเติบโตมาก
อืมจริงๆคือภูมิใจนะครับ ก็คือดีใจกับตัวเองแล้วก็ที่เราทำมาเฮ้ยสามปีเราไม่คิดว่ามันมันจะมาได้ถึงตอนนี้ แล้วทีมไม่มีใครเชื่อตอนแรกเลย
ๆอืม
เราก็รู้สึกเออภูมิใจในตัวเอง
อืม
ภูมิใจในทีม ภูมิใจในแฟรนไชส์ซีของเราที่ สนอง passion ของของความเป็นตัวเองที่อยากให้เด็กได้กินอ่าเราก็ก็คือ passion นี้ก็คืออยากส่งให้แฟรนไชส์ซีไปส่งต่อให้กับอ่ากลุ่มลูกค้า เพราะเราเป็นพ่อคนแล้วลูกเราชอบกิน เราก็คิดว่าเออก็ยังมีเด็กอีกหลายคนที่ อาจจะไม่มีโอกาสได้กินแล้วเราทำให้เขาได้กินมันก็คือเป็นความสุขส่วนหนึ่งจริงๆ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางพี่มงเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับการได้ร่วมงานกับทาง DIPROM คะ
รู้สึกขอบคุณ DIPROM มาตั้งแต่ตอนที่เราก้าวย่างออกจากโรงงานเล็กๆของเราเอง ไปสู่โลกภายนอก DIPROM สนับสนุนอะไรบ้าง
อืม
โห list เป็นหางว่าวอยากได้เรื่องไหนอยากได้แบบไหนคือจริงๆโรงงานเราก็ได้การสนับสนุนจาก
อืม
DIPROM ค่อนข้างเยอะแต่ก่อนมาตรฐานผมมีแค่ อย.หรือ จี เอ็ม พี
อือฮึ
เขาทำฮา ฮาซับให้เขามีงบส่งเสริม
อืม
ไอ โซ ให้เขามีทำฮาลาลเขามีให้หมด
อืม อืม
คือถ้าเกิดใครเป็นโรงงานก็สามารถติดต่อได้ดีพร้อม
สำหรับน้องโฟกัสคิดว่าเลอมงราเมงของเราเนี่ยจะไปถึงสองร้อยสาขาได้ไหม
ถ้ามีหนูก็น่าจะถึงอ่ายังไง
เอ้ย
อ่ะ
เพราะถ้ามีหนูแสดงว่าเราต้องโฟกัสเออ
โฟกัสนี
สุ่ดท้ายแล้วค่ะให้พี่มงฝากให้กำลังใจนักธุรกิจหน่อยค่ะที่กำลังจะทำธุรกิจ
สำคัญเลยนะครับเท่าที่ประสบมาหนึ่งคือ mindset เลยถ้าเราคิดบวก เวลาเราเจออุปสรรคหรือเราเจออะไรก็ตามเราก็จะมีวิธีการแก้มันแต่ถ้าเกิดยอมแพ้ตั้งแต่แรกว่าอุ๊ยไม่ได้ ไม่ทำมันก็คือ loser คือขี้แพ้เลยเราไม่ได้ทำอะไรเลยสมองเราจะไม่คิดว่าเราจะต้องแก้ยังไงนะครับพอเรา mindset เราได้เราก็แค่สู้พอสู้กับมันทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ปล่อยไปช่างมันอันนี้คือคติที่ใช้ประจำตัวว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้แล้วเราทำให้มันเต็มที่ทำเต็มที่แล้วเราก็ปล่อยวาง
วันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะและครั้งหน้านะคะสามารถมาติดตามชมรายการ SMEs DIPROM ได้นะคะทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามครึ่งทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ